กราบสวัสดีทุกท่านวันนี้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะสอนก็คือ วิธีการอัพเลเวล Steam ผมจะมาพูดถึงก็คือนี่ ให้ดู Steam ผมเลยเนี่ย Steam ของผมอยู่ที่เลเวล 81 ซึ่งเวลเยอะเหมือนกัน วิธีอัพก็ง่ายง่ายมาก หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละนั่นแหละ แต่แค่ผมแค่บอกเฉยๆบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนจะง่ายก็คือนี่กดไปที่เหรียญตา กดเหรียญตาเสร็จปุ๊บนี่จะเห็นพวกนี้ก็คือสะสมการ์ด ผู้คุณสะสมการ์ดเพื่ออัพเลเวล Steam ก็ได้นะ ต้องสะสมต้องมีใบพวกนี้นะถึงจะอัพได้ แต่ว่าไม่ได้แบบ ว่า1เซตปุ๊บจะได้เป็น1 level up นะมันแล้วแต่ XP นี่ครับ คือแล้วแต่ XP ว่าจะเยอะหรือเปล่า แต่ว่าเกมสมมติ <coughs> เกมนี้ Rocket League ที่ผมเล่นอ่ะเกมรถเนี่ยเห็นไหม มันสะสมทั้งหมดกี่ใบวะ1 2 3 4 5 6ใบก็เห็นไหมได้แค่100 XP ก็น้อยอยู่ แต่ผมมีวิธีก็คือคุณอยากอัพเร็วไหมคุณต้องเตรียมตังค์ด้วยนั่นแหละนะ ก็คือคุณต้องมี เปิดโปรแกรมนี้ เนี่ยโปรแกรมนี้ครับเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม ถ้าคือมันไม่ใช่โปรแกรมมันเป็นของ Google ก็คืออันนี้ครับ ถ้าใครอยากจะรู้ไอ้ Steam Invite อะไรนั่นน่ะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน พวกคุณจะได้กดไปโหลดได้ ก็แค่เนี่ยคุณเดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์นี้ให้ คุณก็แค่ก๊อป ลิงก์อยู่ใต้ล่างคือคลิกเข้าไปปุ๊บเปิดปั๊บ เนี่ยมันก็จะเปิดส่วนเสริมก็คือของไอ้นี่คุณก็แค่กดคำว่าไอ้ ดำเนินอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ของผมมันคือว่า นำเอาออกอะไรนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเรียบร้อยมันจะขึ้นอย่างนี้เลย คุณก็แค่กดตรงที่เหรียญตาแต่เป็นภาษาอังกฤษ กดไปปุ๊บมันจะขึ้นไอ้นี่ปุ่มนี้ก็คือ level up ก็คือเห็นไหมคุณไม่ต้องหาอะไรเลย คุณแค่กด level up แล้วคุณก็แค่มีตังค์ แต่ดูตังค์ผมดิ มีอยู่ 0.27 น้อย เนี่ยเห็นไหมการนี้ 4.27 ก็เนี่ยประมาณ 70 โอ้โห เนี่ย 76 บาท เยอะอยู่นะ ก็คือทุกคนต้องมีตังค์แค่นั้นแหละ สะสม อย่างเงี้ย ซื้อการ์ดพวกนี้หรือว่าคุณเอาง่ายๆนะ มีวิธีนึงก็คือเล่นเกมสะสมการ์ดเอา นั่นแหละ อย่างเช่นเกมคือรู้ไหมผมว่าพูดเลย มีเหรียญตาหนึ่งที่เป็นเกมที่แบบว่าทุกคนต้องสะสมได้แน่นอน ก็คือเกม Team Fortress 2 ผมว่าสะสมง่าย อันนี้คือ เกม Team Fortress 2 ผมตันแล้วอ่ะ คือตันแล้วตันเลย เนี่ย คือถ้ามันตันอ่ะ มันจะไม่มีเหรียญตาบอกว่าอันต่อไปคือเป็นอะไร อันนี้คือตันแล้ว ตันแล้ว แต่พวกเนี้ยเนี่ย ไอ้ที่มันเป็น เนี่ย ไอ้คือ ไอ้ที่มันเป็นเหรียญตาเนี่ย คือไม่มีการ์ด คือตันแล้ว ตันเลย แต่ไอ้พวกเนี้ย ผมยังไม่ตัน ยังเหลืออยู่ เดี๋ยว เยอะมาก คือเหรียญตาเยอะก็เลย เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือยังไม่ตัน มันก็เลยยังมีเห็นไหม ถ้าเกิดยังไม่ตันมันจะขึ้นอย่างนี้ว่ากรอบนี้ เนี่ยสมมติคุณอยาก สะสมการ์ดพวกเนี้ย 1 2 3 แต่คุณต้องมาเสียเวลากดหาทีละอัน search หา search หา อย่างนี้ใช่ไหม ผมมีวิธีหนึ่ง คุณก็แค่มีโปรแกรม ไม่ใช่โปรแกรมดิ บอกแล้วไงมันเป็นของไอ้ Google เนี่ย เชดอะไรอย่าง ไม่รู้ก็ช่างมัน เนี่ย คุณก็แค่ กดลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่าง กดโหลดไปปุ๊บ เนี่ยสมมติคุณก็อยากซื้อการ์ดพวกนี้เสร็จใช่ไหม คุณก็แค่กด search อันไหนวะ นี่ใช่ปะ จะไม่ได้นะ นี่ไง เนี่ยคุณไม่ต้องมาเสียเวลา คุณแค่กดปุ่มเดียวปุ๊บก็ซื้อหมดเลย ซื้อ เนี่ยผมซื้อได้แต่ผมซื้อไม่ได้ ไม่มีตังค์ ก็ตังค์มีอยู่แค่ 0.27 เนี่ย ซื้ออะไรได้เนี่ย เนี่ยคือซื้อพวกนี้ผมก็เลยอัพเลเวล Steam ได้เยอะ อ่าฮะ ส่วนไอ้เรื่องกรอบเอฟเฟกต์เนี่ย คือมันไม่ได้ทำอะไรแบบมีพิเศษ เนี่ย Steam ธรรมดามันก็มีเหมือนกัน นี่เห็นไหม กรอบมันก็มีเหมือนกันกรอบแบบเนี้ย วิธี มันก็ง่ายๆ ทุกคนมีก็คือ ทุกคนต้องซื้อเกม ต้องซื้อเกม เนี่ยซื้อเกมไอ้พวกเนี้ยซื้อเกมถึงเราจะได้ แต้มซื้อของแต่ง Steam เนี่ย พอซื้อเกมมาหนึ่งอันปุ๊บคุณก็จะได้อันนี้คือเนี่ยไปกดที่ร้านค้าแต้มอ่ะคุณซื้อเกมปุ๊บคุณจะได้แต้มมาซื้อพวกของตกแต่ง Steam อะไรเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ผมมีอยู่แค่117แต่ว่ากรอบแต่ละอย่างนี่คือแพงมากเนี่ยของอันเนี้ยโอ้โห500ภาพพื้นหลัง Steam เนี่ยอันนี้คือภาพแบบ เคลื่อนไหวได้ นี่ไงกรอบที่ผมใช้ เดี๋ยวกรอบที่ผมใช้อะไรวะ อยู่ไหนวะ นี่ครับกรอบที่ผมใช้ราคาอยู่ที่ 2,000 นั่นแหละ ซึ่ง ถามว่ามันได้ง่ายไหมก็แค่ซื้อเกมก็สะสมแต้มได้ นั่นแหละ แต่คุณ มีวิธีหนึ่ง ถ้าคุณอยากประมาณ Steam คุณอะเลเวล0คุณอยากอัพประมาณให้เป็นเลเวล1แต่ผมบอกเลยถ้าคุณอัพเลเวล Steam แบบเป็นแบบเลเวลอะไรเยอะๆขึ้นไป คือบอกให้ถ้าเลเวล10อะเลเวล10ก็จะให้มากรอบเป็น1อันแต่ง Steam ได้ดี เนี่ยผมแต่งเป็นพวก Undertale เยอะเลย เนี่ยผมเลเวล80ก็มีกรอบอยู่ที่8อัน อันแรกก็คือเป็นกรอบผลงานศิลปะ แล้วก็ที่2คือผลงานเนี่ยกองแสดงผลงานวิจารณ์อะไรสักอย่าง เกม Undertale ผมใส่เพลงลงไป ถามว่ากดแล้วก็เล่นเพลงได้เหมือนกัน เนี่ย กดผิด เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เลย โอเค ต่อไปอันนี้คือคู่มือที่ชื่นชอบผมใส่เป็น Undertale Get Gmod เป็นภาพขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็นี่คือผลงานวิจารณ์ของผมก็คือภาพไอโปรแกรม เดี๋ยว ที่นี่ โปรแกรมที่ทำให้หน้าจอคอมไม่ธรรมดาเป็นแบบเคลื่อนไหวได้อยู่ไหนวะ ซอฟต์แวร์เกมเครื่องมือนี่ไง นี่คือโปรแกรม Volvo Engine ไอโปรแกรมนี้ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นทำให้จอคอมมันเคลื่อนไหวผมแค่ลงวิดีโอภาพเคลื่อนไหวจาก YouTube อะเนี่ยเป็นไอพวกเนี้ย เยอะเลย ก็แค่ลงมาเป็นวิจารณ์วิดีโอเติม ถามว่ามันทำอะไรได้อะก็แค่ทำให้เป็นแบบวิดีโอเคลื่อนไหว คุณก็แค่หาภาพวิดีโอ YouTube มาอัปโหลด เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยสอนแล้วกันว่า Viper Engine ทำยังไงเอา วิดีโอ YouTube มาใส่ในนี้ เดี๋ยวผมบอกให้แล้วกัน เนี่ย อันนี้มีภาพตัวอย่างให้ดู นั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าบอกแล้วกัน คลิปนี้เอาให้ง่ายจบเลย โอเค อันนี้คือ Viper Engine อยู่ใน Steam ผม อันนี้คือ นักสะสมเกม เนี่ยผมสะสมเกมก็คือมีเกมเด่นก็คือ Home Sweet Home ครับอันแรกนะ episode แรก Undertale นี่ผมเล่นประจำ เกมนี้เคยเล่นกับเพื่อนแล้วก็ไม่เล่นอีกเลย ไอ Tom Clancy Ghost Recon แล้วก็เกมนี้ก็เล่นบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยRainbow Six ผมเล่นประจำ อันนี้ก็คือเป็นเวิร์กช็อปกล่องแสดงผลงานหน้าจอก็คือ เกมไหนผมเล่นผมถ่ายหน้าจอก็เอาแสดงให้ดูเลยว่าผมเล่นเกมไหนเนี่ยอย่างเช่นเกมนี้คือเกม Deltarune เกมนี้ Deltarune นี่ผมเล่นก็เลยถ่ายแล้วก็อัพโหลดอันนี้ก็ Rocket League อันนี้ก็ GTA V แล้วก็มีข้างล่างนี่เป็นอะไรเขาแสดงผลงาน Workshop ของ Viper Engine อ๋อ แล้วก็ เกมที่ชื่นชอบคือ Undertale ครับ ผมเล่นไป 16.8 ชั่วโมงก็มีแค่นี้แหละ โอเค ที่เหลือนี่ บอกชั่วโมงการเล่นเกมนี่ดูดิ Rainbow Six ผมเล่นไป 1,277 ชั่วโมงอะ Rocket League 734 ชั่วโมง GTA 1,290 ไม่ได้มีแค่น้อยนะ เกมเยอะเลย โอเค ก็คลิปนี้จบแล้วการที่บอกการอัพเหรียญตา 81 ถ้าเกิดพูดเร็วก็ต้องขอไป ถ้าเกิด ผมอาจจะปรับให้แบบพูดช้าก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าสอนการ ทำเวิร์กช็อป Viper Engine ให้ครับ โอเค บาย